ถ้ารถชนหนักด้านข้าง ช่างสามารถเปลี่ยนหรือว่า spot ใหม่ได้ไหมครับ คือโดยปกติอะสมมุติว่ารถชนด้านข้างปึ้งเข้าไปหนักๆอย่างนี้ทุกคน สิ่งแรกเราจะเห็นเนี่ยก็คือประตูนั่นเอง ประตูชิ้นนี้จะเปลี่ยนหรือว่ามีการเคาะซ่อม แต่ว่าคำว่าหนักเนี่ยลูกค้าน่าจะหมายถึงว่ามันเข้าเข้าไปนี้เลยนะ บึ้ง ซึ่งถ้าเข้านี้เนี่ยไอเนี่ยเป็นพวก shell part พวกนี้ทุกคนที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันเปลี่ยนได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการ spot ระหว่างเหล็ก สองชิ้นนะผมแค่ให้ดูปึ๊บเห็นไหมเนี่ยก็คือมีเหล็กชิ้น A คือชิ้นนี้ แล้วก็มีเหล็กชิ้นด้านในไงชิ้น B เขาจะเคาะตัวถังออกมาเสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนชิ้นนี้ดึงออกไปแล้วเป็น part เนี่ยตัวอย่างเงี้ยคนแล้วก็เป็นโครงอย่างนี้มาเลย โครงชิ้นใหญ่แบบเนี้ยมาแปะเข้าไปแล้วก็ spot แบบนี้ใหม่
แล้วมันจะดูได้ยังไงคะว่ามันเนียนหรือมันไม่เนียน
คือปกติอะถ้า spot เนี่ยโอกาสที่จะออกมาเนียนเป็นรูกลมขนาดนี้ยาก โดยเฉพาะถ้าซ่อมอู่เนี่ยแค่ spot เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยรอยหัว spot เนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียน เขาก็จะใช้วิธีการปาดโป๊ไปเลย ให้มันเรียบไอ้บุดไอ้รูกลมๆเนี่ยมันจะหายไป อันนี้นะเราจะสังเกตเห็นนี้ก่อน ต่อให้เนียนรูกลมๆนี้ก็จะเริ่มเห็นแบบมันไม่เหมือนกันอะขนาดไม่เท่ากันความลึกไม่เท่ากัน และที่สำคัญที่เราจะเห็นอีกคือสี สีเนี่ยเราจะมีเห็นเลยว่ามันมีรอยทำสีโดยเฉพาะตำแหน่งนี้สติ๊กเกอร์เนี่ยที่ผมบอกบ่อยๆอ่ะมันจะหายไปเขาจะลอกออกแล้วก็แปะทับใหม่คราวนี้จะเห็นรอยสติ๊กเกอร์ที่มันย่นๆออก หรือมีการพ่นทับเข้าไป อันนี้คือวิธีการสังเกตแบบง่ายๆถ้าเกิดว่ารถเนี่ยชนหนักเข้าไปจริงๆ สรุปคือทำได้แต่โอกาสทำให้มันเนียนจริงอ่ะผมว่ายาก แต่ก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำศูนย์มันก็เนียนนะ คือก็ต้องบอกว่าทำศูนย์เนียนกว่าทำอู่อยู่แล้วทุกคน แต่ต่อให้เม็ด spot นี้เนียนนะ ผมสมมติเล่นๆนะ วิธีการดูเนี่ยความลึกของการ spot เนี่ยและขนาดของรูกลมเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าถามว่าจะรู้ได้ไง คุณดูเทียบซ้ายขวา ยังไงก็เห็นแล้วที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องสี สียังไงก็ดูออก คือมองเลยว่าสีมันพ่นใหม่ มันจะไม่เหมือนแล้วตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยที่ผมบอกสติ๊กเกอร์หาย ตัวกรอนประตูเนี้ยต้องมีรอยถอด พวกนี้เป็นตัวฟ้องว่ายังไงก็มีการทำใหม่ ซึ่งเรามองออกแน่นอน แต่หากว่าใครดูไม่เป็นนะครับ แล้วไปซื้อที่อื่นมารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย เอามาให้ผมดูได้นะ ดูให้ฟรีทุกคน แล้วก็ซื้อถูกกว่า สองสามหมื่นบางทีกลายเป็นซื้อแพงกว่า สองสามแสนทุกคนติดต่อผมได้นะครับ ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้